งานเนาะพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้ก็จะแวะซื้อกุ้งมาพ่อแม่พี่น้อง แล้วก็สิมาตำส้มตำเองเนาะพ่อแม่พี่น้อง สิกินกับกุ้งเนาะ อ้าว มาดูกันเลยจ้า มากินนำกันเด้อพ่อแม่พี่น้อง หิวหิวพ่อแม่พี่น้อง หิวข้าว ตอนกลางวันก็บ่ได้กินข้าวพ่อแม่พี่น้อง ขายของดีหลายมื้อนี้ก็เลยสิมาตำส้มตำกินกับกุ้งที่แวะซื้อมานำทางพ่อแม่พี่น้อง ตำเองมันแซ่บๆ เด้อพ่อแม่พี่น้อง มันสิได้ดังใจ ซื้อเขามันก็บ่ได้ดังใจเจ้าของนะพ่อแม่พี่น้อง มาเด้อ มาเด้อ ผู้ใดบ่ทันได้กินข้าวแลงมากินกับชายใจบ่าวลาวพ่อแม่พี่น้อง แซ่บแซ่บนะนี่ สิตำเองพ่อแม่พี่น้อง มามามา สบายดีพ่อแม่พี่น้อง ทั้งฝั่งลาว ฝั่งไทย และก็ต่างประเทศ ทุกผู้ทุกคนเด้อพ่อแม่พี่น้อง ตอนนี้กำลังสิเฮ็ดกินเนาะพ่อแม่พี่น้อง หั่น ระดับแรกก็คืออันนี้ก่อน ซอยหมากหุ่งก่อน หรือว่าหมากดะกอนเองเนาะพ่อแม่ ตามด้วยเส้นจ้า มึงบ่อาบน้ำก่อนมึง แซ่บๆ พ่อแม่พี่น้อง มันใส่น้ำตาลนิดนึงเลย ใส่น้ำตาลหน่อยหนึ่ง จะได้เปรี้ยวหวานๆ อ่ะ มะนาวสันนะ มะนาวสันอยู่ไหน มะนาว มะนาว ใส่มะนาวของพี่น้อง ว่าแล้วว่ามันขาดหยังเนาะ ลืมมะนาวเลย กระโดดลงไป เปรี้ยวๆ หวานๆ พ่อแม่พี่น้อง สิแซ่บ คล้ายๆ สามรสเนาะพ่อแม่พี่น้อง อ้าว มาพ่อแม่พี่น้อง แล้ววันนี้นี่ ตำแล้วแล้วพ่อแม่พี่น้อง ตำบักหุ่งกินกับกุ้งเนาะพ่อแม่พี่น้องนะ กินข้าวแลง กำลังเลิกงานจ้า บ่าวใจกำลังเลิกงานพ่อแม่พี่น้อง มา กินส้มตำ มากินข้าวเย็น แซ่บๆ ชายใจบ่าวลาวพ่อแม่พี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เด้อพ่อแม่พี่น้อง อันนี้ก็ชายใจก็กำลังเฮ็ดเนาะพ่อแม่พี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เด้อ ทั้งฝั่งลาว ทั้งพี่น้องฝั่งลาว แล้วก็ฝั่งไทยเฮาเด้อพ่อแม่พี่น้อง มา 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 พ่อแม่พี่น้อง มากินนำกันพ่อแม่พี่น้อง แซ่บแซ่บ กินคนเดียวพ่อแม่พี่น้อง <coughs> กินอยู่ห้องพ่อแม่พี่น้อง เลิกงานมาก็มาเฮ็ดกินทำกินคนเดียวอยู่ห้อง เพราะว่าพวกน้องสาวน้องเขยเพิ่นก็บ่กล้าเข้ากล้องนำพ่อแม่พี่น้อง เขายังอาย แต่ชายใจเองก็ยังอายคือกันพ่อแม่พี่น้อง แต่ว่าก็เริ่มต้นก่อนเนาะพ่อแม่พี่น้อง พวกเขาก็ยังกินอยู่หลังไมค์อยู่ <laughs> พวกเขาบ่กล้าเข้ากล้องนำพ่อแม่พี่น้อง เขาตื่นกล้อง เขาตกใจกล้องพ่อแม่พี่น้อง มา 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 เขาบ่เคยพ่อแม่พี่น้อง เขาบ่เคยเห็นกล้อง ส้มตำกินไปกินมาคือว่าจืดแน่หน่อยหนึ่ง บ่พอปลาแดกบ่ มึงเติมปลาแดกนำบ่ แซ่บเลยพ่อแม่พี่น้อง ตำเองแซ่บเองพ่อแม่พี่น้อง ดูสาดเนี่ย แล้วใจก็แหย่มากินคนเดียวพ่อแม่พี่น้อง เพราะว่าพวกน้องมันบ่กินนำเนาะ เพิ่นบ่ทันกล้าเข้ากล้องพ่อแม่พี่น้อง เพิ่นยังอายยังเขิน เพิ่นบอกว่าเดี๋ยวคลิปต่อไปก่อนนะพ่อแม่พี่น้อง ຄລິບນີ້ບ່າວໃຈກໍຊິກິນແຕ່ຄົນດຽວກ່ອນພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ. ຢ່າລືມກົດໄລ ກົດແຊ ກົດຕິດຕາມໃຫ້ບ່າວໃຈເດີພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ. ຊ່ອງຊາຍໃຈບ່າວລາວພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ. ເຂົ້າປຸ້ນກໍເจ๋ງງາມໆ. ມັນຄືຫຍັງ ມັນເປັນຫຍັງດຳບໍ່? ຫິວພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ ມາ ມາ ແຊບໆນຳກັນ. ກິນຄົນດຽວພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ. ນ້ຳຈິ້ມກຸ້ງເຂົາຈະມັກນະ ອັນຈິ້ມກຸ້ງຈະໜັກໝູ. ມັນຄືເຂົ້າເພາະພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ ຂາມັນນີ້ລືມ. <laughs> ນ້ຳຈິ້ມເຂົາໃຫ້ມາ ນ້ຳຈິ້ມເຂົາແຖມມານຳກຸ້ງພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ ລືມໄປ. ມາລອງຊິມດູຂອງເຂົາ. ກິນກັນແຊບໆເດີພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ. ບ້ານໃກ້ເຮືອນຄຽງ ຜູ້ໃດບໍ່ທັນຫຼັບທັນນອນກໍມາກິນເດີ ມາກິນເປັນເພື່ອນແດ່. ກິນຫຼາຍໆຄົນມັນຈັ່ງແຊບພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ. <coughs> ນີ້ກໍຄິດວ່າຊິຕຳກິນກັບນ້ອງເນາະພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ ຈະໄດ້ມີໝູ່ກິນແລ້ວນະພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ ມັນຊິແຊບ. ເຂົາມາເຂົາວ່າເຂົາບໍ່ເຂົ້າກ້ອງນຳພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ ເຂົາໄປກິນຢູ່ຫຼັງໄມ້ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ ເຂົາຕັກແຍກໄປກິນ ເຂົາອາຍເຂົາ. ເຂົາຍັງບໍ່ທັນກິນເຄີຍພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເນາະ ກໍກິນເຄີຍເຂົາກໍຈະຊິເຂົ້າເພິ່ນເນາະ. ຄລິບຕໍ່ໄປເພິ່ນ ກິນມືເດີພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ ມັນຈັ່ງຊິແຊບ. ໃສ່ຊ້ອນມັນຍາກ ມັນລຳບາກ. ຜັກເອົາໄໝນີ້?
ບໍ່ ບໍ່ໄດ້.
ກອບກອບ ຜັກນີ້ມັນສົດ ມັນກອບ.
ພໍ່ແມ່ພີ່น้อง ดู ดู มันหัวขวัญชายใจ บ่าวลาว พ่อแม่พี่น้อง น้องมันหัวขวัญ ແລ້ວຈະນັ່ງເບິ່ງໜັງຫົວຂວັນ ພໍ່ແມ່ພີ່น้อง ແຕ່ບໍ່ກ້າເຂົ້າກ້ອງ ອາຍວ່າຊີ້ ພໍ່ແມ່ພີ່น้อง ດູກຸ້ງ ພໍ່ແມ່ພີ່น้อง ຕົວມັນໃຫຍ່ເລີຍ ພໍ່ແມ່ພີ່น้อง ຕົວໃຫຍ່ໃຫຍ່ອະ. ອ້າວ ໃຜນອນຢູ່ ປິງປິງອີກລະ. ໄປກິນເຂົ້າຢູ່ຈ້າ ໄປກິນເຂົ້າແລງບໍ່ທັນແລ້ວ.
ໃສ່ແຈ່ວແລ້ວ.
ເປັນຫຍັງໝູບໍ່? ເຫຼືອຫຍັງພໍ່ແມ່ພີ່น้อง ອີ່ມແລ້ວບັດນີ້ ເລີ່ມອີ່ມແລ້ວຄ່ະ. ຄຸຍເອົາ ຄຸຍເອົາ ແນ່ໃຈໄວໆ ພໍ່ແມ່ພີ່น้อง ມາເດີ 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 ກິນແຊບໆນຳບ່າວໃຈ. ຝາກກົດໄລ ກົດແຊ ກົດຕິດຕາມເດີພໍ່ແມ່ນ້ອງ ຊ່ອງຊາຍใจ บ่าวลาว ພໍ່แม่พี่น้อง ກິນກັບມະລະມັນກໍເຂົ້າກັນນະພໍ່ແມ່ພີ່น้อง ມັນກໍຊິແບບວ່າຂົມໆໜ້ອຍໜຶ່ງເນາະພໍ່ແມ່ພີ່น้อง.
กินข้าวคนเดียวก็สิเงียบไปเด้อพ่อแม่พี่น้อง บ่มีคนมาเฮฮา แซ่บแซ่บพ่อแม่พี่น้อง หมดเลยค่ะ ยัง เดี๋ยวไปพ้อกันคลิปหน้านะพ่อแม่พี่น้อง ขอกล่าวคำว่าสบายดีจ้า ไปแล้ว บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้านะจ๊ะ
ของข้อยได้ยินเสียง
กินอิ่มแล้วพ่อแม่พี่น้อง นี่เกลี้ยงเลยพ่อแม่พี่น้อง แซ่บแซ่บ หิวแฮงพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้ก็สิส่ำนี้ก่อนเนาะพ่อแม่พี่น้อง ก็สิขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนเนาะพ่อแม่พี่น้อง เดี๋ยวไปพ้อกันคลิปหน้าเนาะพ่อแม่พี่น้อง ขอกล่าวคำว่าสบายดีจ้า